วิษณุรับถอนมติคณะรัฐมนตรีขายที่ดินให้ต่างชาติเพราะถูกรุมด่า ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการถอนมติคณะรัฐมนตรีที่อนุญาตให้คนต่างชาติซื้อที่ดินในประเทศไทยได้แลกกับการลงทุนในไทย 40 ล้านบาท หากวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติถอนเรื่องก็ต้องนำกลับไปแก้ไขและนำกลับเข้ามาสู่ที่ประชุมใหม่อย่างน้อย 15 วัน แต่จะนำกลับมาหรือไม่กลับมาก็ได้ซึ่งหากถอนร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ก็จะเหลือเพียงกฎหมายของปี 2545 ที่มองว่ารุนแรงมากกว่า นายวิษณุยังยอมรับด้วยว่าสาเหตุที่ถอนกฎหมายฉบับนี้ออก มีหลายเหตุผลประกอบกันรวมถึงเหตุผลเรื่องการเมืองด้วย โดยเฉพาะที่ทุกคนรุมด่าเรื่องขายชาติจึงจะต้องถอนกลับไปทำความเข้าใจ พร้อมยังตำหนิรัฐบาลของตนเองที่ไม่ได้ชี้แจงกฎหมายฉบับนี้ให้มีความชัดเจนประกอบกับร่างกฎกระทรวงเรื่องที่ดินออกใกล้เคียงกับร่างกฎกระทรวงเรื่องการขายและผลิตสุรา ทำให้อารมณ์คนมันทะยานขึ้นไป จึงต้องนำกลับไปแก้ไขและรับฟังความคิดเห็น ซึ่งตนก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์หลายข้อเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นายวิษณุยังชี้แจงเพิ่มเติมว่าการที่คนต่างด้าวจะได้ครอบครองที่ดินในประเทศไทย ปัจจุบันมันมีอยู่หลายวิธี 1. เช่า 2. เช่า ตามพระราชบัญญัติการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมเป็นเวลา 90 ปี 3. เป็นการคอนโดมิเนียม 49% ของตึก 4. ได้มาตามสนธิสัญญาของคนต่างด้าว ซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนต่างด้าวที่ได้ครอบครองที่ดินในไทยมากมายส่วนกฎกระทรวงปี 2545 ที่มีการบังคับใช้มาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ 20 ปีพอดี มีคนต่างด้าวที่มาซื้อที่ดินในไทย 10 ราย และได้สัญชาติไทย 2 ราย และที่เหลือ 8 คนไม่มีใครซื้อถึงไร่สักคน จำนวนคือประมาณ 100-200 ตารางวาเท่านั้น เพราะเห็นว่ากฎกระทรวงฉบับนี้เป็นภาระยุ่งยาก สู้ซื้อโดยใช้นอมินีไม่ได้ เพราะซื้อได้ถึง 100 ไร่ จึงมักใช้วิธีการซื้อผ่านนอมินีมากกว่า นอกจากนี้ยังมีการใช้วิธีการจัดตั้งบริษัทที่ชาวต่างชาติถือหุ้น 49% และคนไทยถือหุ้น 49% ส่วนอีก 2% หาใครมาอุดช่องว่างก็จะถือว่าไม่ใช่บริษัทที่เป็นของต่างชาติ และนำไปซื้อที่ดินได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลที่กระทรวงมหาดไทยพิจารณาว่าจะต้องมีการแก้ไขกฎกระทรวงปี 2545 เนื่องจากการซื้อขายที่ดินในไทยจะต้องไม่ใช่ชาวต่างด้าวทุกคนที่ซื้อได้ ไม่ใช่เสื่อผืนหมอนใบก็ซื้อได้ แต่ต้องซื้อภายใต้คน 4 ประเภทนี้ 1. คนต่างด้าวที่มีฐานะดี 2. คนต่างด้าวที่เกษียณอายุและต้องการใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในประเทศไทย 3. เป็นผู้ที่มีทักษะสูง 4. คนที่ลงทุนในประเทศไทยจำนวนมากกว่า 40 ล้านบาท ส่วนระยะเวลาของปี 2545 ต้องเอาเงินมาลงทุนและถือครองไว้ประมาณ 5 ปี โดยที่ถอนออกไม่ได้ แต่กฎหมายฉบับนี้ลดเหลือเพียง 3 ปี เนื่องจากการวิจัยพบว่ามันไม่ดึงดูดความสนใจและเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกินไป แต่หลังจากการแก้ไขอาจจะกลับมาเป็น 5 ปีตามเดิมก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.